พ่อบ้านใจกล้า ดิมกวาง คู่รักนักหยอก ขยันทำคลิปสนุกสนาน เผยอีกด้านของชีวิตคู่จนมีผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันเต็มไปหมด
ไม่มีสักป๋องได้ไหม
ไม่
ขอซื้อสักป๋องได้ไหม
ได้สิ
เธอจะไม่ห้ามเขาเหรอ
ห้ามไปทำไมคะ
เพราะมนุษย์เมียรุ่นนี้ผลิตมาเยอะซะด้วยทำเอาสมาคมพ่อบ้านชาวเน็ตถึงขั้นเข้าอกเข้าใจดิมเป็นอย่างดี โมเมนต์ตอนคู่รักเขาสลับร่างกันก็เล่นเสมือนไม่รู้ว่าเอาความในใจออกมาระบายหรือเปล่า
สลับร่างกันวันหนึ่งครับ
เฮ้ยน้องมีอะไรบ้างอ่ะเริ่มเลยเหรอ
ไวเกิน เฮ้ยจะกินได้เหรอเธอยังเช้าอยู่เลย
เอาเลยแทงแทงไม่ไหวละมีอะไรบ้าง
เล่นเสมือนเดียวไอ้เหี้ย
แต่ละคลิปพอถ่ายจบแล้วพี่ดิมยังมีชีวิตอยู่ดีใช่ไหม ติดเล่นแกล้งเมียตลอดเหมือนคลิปนี้อยากจะเป็นผู้ช่วยแต่ดันปล่อยมุกเยอะไปหน่อย จนคนดูลุ้นว่าสากกับครกอันไหนจะลอยไปก่อนกัน
แค่อยากจะช่วยแต่เป็นคนติดเล่น
แค่นี้พอปะ
ใส่อีกพริกไทยป่ะเนี่ย รู้ได้ไงพริกไทยดูพาสปอร์ตเหรอ
มึงกวนตีนกูเหรอ
เรียกได้ว่าป่าดิมเขาท้าทายระบบไว้เยอะ เจอระบบตอบกลับแต่ละทีก็ shot feel ไม่ไหว skill เอาตัวรอด 99.99 ผิวไหวดังสายน้ำ ขนาดจะหยุมหัวกันแท้ๆ คนดูยังเขินแทนได้อีก ดิมสรรหากิจกรรมมาเล่นกับลูกเมียเหมือนคลิปนี้ทายคำแบบใหม่แบบสับ ผิดทุกข้อแล้วบอกรู้ใจ เข้าใจเพลงเผด็จเกิลก็วันนี้แหละค่ะ
นี้ฉันจะมาทายคำที่เธอชอบพูดติดปากตลอด อ่ะ สมมุติ Tattoo Colour ชวนมาแค่วันเดียว ไปบางแสนคืนเดียวกลับแล้วจะพูดว่า
ไปทำไม ไปกับใครทำไมต้องไปกูไม่ไป
ชนะเมียเรื่องเดียวก็คือตอนแข่งกันเอาใจลูกนี่แหละ บอกเลยป้าดิมไม่ได้มาเล่นๆ ชนะแม่กวางมาหลายเกมแล้วทำอาหารถูกใจลูกเพราะใส่ผงนัวเยอะแน่ๆ จนกวางถึงกับลั่นเลยว่าลูกเขาเราท้องแหละ ต่อหน้าภรรยาเฮียดิมอาจจะดูเก่งๆ แต่ถ้าแฉเมียลับหลังแล้วก็รัวเต็ม speed ฟังแล้วขำทุกเรื่อง
คือแบบขี้ไม่ปิดประตูอะแล้วทำมึงขี้มึงไม่ปิดประตูบ้าง
มึงก็ไม่ปิดเหมือนกัน
มึงก็ไม่ปิดแต่มึงเหม็นของกูแต่กูไม่เหม็นของมึง
เป็นคู่ที่คบหากันมาอย่างยาวนานถึง 10 ปีเต็ม ก่อนจะจัดงานมงคลสมรสหวานชื่นในปลายปี 2564 ที่ผ่านมา แม้ว่าดิมจะเป็นนักร้องดังแห่งวง Tattoo Colour ที่มีเพลงดังมากมาย มีคิวงานแน่นเอียด แต่ในช่วงที่คบกันกวางก็บอกเลยว่าดิมเป็นแฟนที่น่ารัก ซื่อสัตย์ไม่เคยเจ้าชู้นอกลู่นอกทางเลย เขารักกวางและครอบครัวของกวางมากๆ ขนาดที่ดิมก็บอกว่ากวางเป็นผู้หญิงที่ทำให้เขาดีขึ้นกว่าเดิม คอยเตือนสติกันตลอด อยู่ด้วยแล้วสบายใจมองเห็นอนาคตร่วมกันไปจนแก่จนเฒ่า อยากมีลูกเยอะๆ สร้างครอบครัวใหญ่ ซึ่งปัจจุบันก็มีน้องไทม์ลูกชายมาเป็นโซ่ทองของใจ ซึ่งชื่อไทม์ก็มีความหมายที่ดีมาก เป็น timing ที่ตรงเวลาตรงใจ มาเกิดในตอนที่พ่อแม่พร้อมสุดๆ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นอบอวลไปด้วยความรักรอยยิ้มเสียงหัวเราะและสีสันครบเครื่องมากๆค่ะ